สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์นะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ททหารนะคะ แปดสองเจ็ดสาม กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟหน้ามัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ไฟหน้าใสๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ลูกค้าคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยค่ะ มือจับประตูนะคะ มาพร้อมโครเมียมนะคะ คาดสวยๆแบบนี้เลย กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ทุกบานค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าพาดูเลขไมล์ก่อนเลย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกสิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แล้วก็ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ เบาะตึงๆนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไข ไม่มีขยับค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ทุกคันสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ อ่า ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะตึงๆนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย สวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันเลย เห็นไหมคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ สวยๆเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟหลัง แอล อี ดี นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย แล้วก็ได้เป็นไฟทับทิมค่ะ มาพร้อมโครเมียมนะคะ คาดสวยๆเลย โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ อ่า เปิดด้านหลังพร้อมกับกุญแจนะคะ แบบนี้ ในส่วนของน็อตนะคะ หัวน็อตด้านหลังตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยนะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆรอยเชื่อมนะคะ เนียนๆเลย สวยๆเนียนๆนะคะ แนบสนิทแบบนี้นะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอน ด้านหลังมาพร้อมกับ อ่ายางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ครบนะ รอยซีลนะคะ สีเปลือกไข่เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ กระจกเดิมนะคะ โรงงาน เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาท ผ่อนสบายๆเลยนะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้า ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้า multi reflector นะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พร้อมใช้งานเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ